มิกซ์ เฉลิมศรีแจงยิบปมฉลามจัสแฟนหนุ่มถูกโยงเจ้าชายอลาดินเจอกิ๊กเก่าทวงหนี้หลักล้าน กลายเป็นประเด็นในโลกออนไลน์เมื่อคืนที่ 9 มีนาคมที่ผ่านมาหลังจากเพจเจ๊มอย 108 V1 เปิดเผยเรื่องราวเจ้าชายอลาดินผู้คลั่งรักเจ้าหญิงอินฟูลนแต่ติดหนี้กิ๊กเก่าเป็นล้านบอกจะคืนผ่านมาป่านนี้ยังเงียบกริบจนกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์จำนวนมาก ล่าสุดเฉลิมศรีออกมาชี้แจงเรื่องราวดังกล่าวระบุว่าก่อนอื่นต้องขอบคุณก่อนนะคะที่เรียกหนูว่าเจ้าหญิงคือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่หนูทราบตั้งแต่ก่อนเขาจะมาขอหนูเป็นแฟนแล้วตอนคุยกันแรกๆเคยพูดไปแล้วว่า มีอะไรเขาก็มาเล่าให้เรากับเพื่อนฟังหมดรวมถึงเรื่องที่คนอยากจะรู้กันยิกๆเขาเล่าว่ามีพี่คนนึงเป็นเพื่อนกับป้าเขาใช้คำว่าเอ็นดูอยาก support นะ feel ลูกหลานเนี่ย และพี่เห็น art toy ตัวใหญ่ๆไหมเขาโอนตังซื้อให้และเขาทำบัตรนี้ให้ด้วยแต่อันนี้พอถึงรอบจ่ายผมจ่ายเองนะพี่ คือ ยอมรับว่าตอนนั้นยังไม่ได้คบกันเรากับเพื่อนๆก็ตอบส่งๆ เพราะไม่คิดว่าจะได้คบกันว่าก็ดีละนี่มีคนรักดีกว่ามีคนเกลียดเขาเอ็นดูทำไมต้องจ่ายเองอะทำให้แล้วก็น่าจะจ่ายให้จะได้เลี้ยงเราด้วยจนไม่กี่วันก่อนคบกันเขาบอกว่า จะไปเคลียร์ตัวเองให้เรื่องคนคุยต่างๆละจะมาขอเป็นแฟนนะเราก็รับปากว่าโอเค แต่พอหลังจากลงคลิปขอเป็นแฟนเขามาบอกว่า พี่เขาไม่ยอมทำไงดีคือให้แม่ไปคุยมาให้แล้วเขาขอมาเป็นผู้จัดการส่วนตัวได้ไหมเอาจริงๆก็งงอยู่สักพักแหละว่าอันนี้ปัญหาของเราเปล่าว่าคือพอเป็นแฟนกันแล้วต้องร่วมด้วยช่วยแก้ไหม ยังไงดีเอ่ยเราก็เลยตอบตาม feel จริงว่าโอเคได้สิ เพราะก็ไม่ได้รู้ว่ามันจะเป็นปัญหาอะไรนั่นแหละแล้วหลังจากนั้นปัญหาก็เริ่มตามมาค่ะคือแฟนก็มาปรึกษาเราว่าพี่เขาชวนไปนั่นไปนั้นนี่มีไปรีวิวที่ต่างๆ blah blah แฟนโอเคไหม ซึ่งเราเองก็ไม่ว่างเราก็ตอบว่าไปได้สิชิวๆหนูว่างอีกทีวันโน่นแหละค่อยเจอก็ได้แต่ก็ติดแซวไปเล่นๆว่า คือไม่มีอะไรกันเลยกันใช่ไหมแฟนเราก็ตอบมาว่าแฟนดูถูก taste เขามากเราก็เลยไม่ได้ถามอะไรต่อแล้วเขาก็เริ่มปรึกษาว่ารถที่ขอซื้อต่อพี่เขามาที่เขาให้มาลองขับอาจจะคืนเขาแต่พี่เขาไม่ยอมเราก็เลยถามว่ามีสัญญาซื้อขายอะไรไหมแฟนเราตอบว่า ไม่มีเขาบอกว่าจะไปซื้อที่อื่นทำไมเอาของพี่ไปลองขับก่อนไม่ได้มาขอให้ช่วยอะไรแค่อยากมาระบายเครียดมากคือพี่เขาบอกว่าเขาจะโทรไปหาแฟนด้วยว่าเขาทำแบบนี้แบบนี้เราก็เลยถามว่ามันเป็นเรื่องที่แฟนเคยเล่ามาตลอดไหมแฟนก็ตอบว่าใช่ครับเราก็เลยบอกก็ไม่ต้องกลัวสิละก็เงียบไปสักพักแล้วว่าแม่แฟนก็โทรมาหาฉันวันวาเลนไทน์ก็เปิดประเด็นมาเลย แม่มีเรื่องอยากเล่าให้ฟังในมุมของทางแม่เราก็รับฟังไว้อะ ก็คุยกันไปว่า เรื่องเป็นงี้ๆเราก็บอกแม่ว่าเขาเคยเล่าให้ฟังแล้วงั้นแม่ปรึกษาหน่อยนะทำไงดีเราเลยบอกว่าเขาบอกหนูว่าเรื่องนี้เขาเคยรับปากหนูไว้แต่แรกแล้วว่า เขาจะจัดการเองมันไม่ใช่เรื่องของหนูเขาต้องรับผิดชอบเขาขอหาวิธีเองหนูห้ามช่วยและหลังจากนั้นอีกสักพักหนูก็ได้คุยกับพี่เขาแต่หนูไม่เคยติดต่อไปเคลียร์อะไรทั้งนั้นนะคะมีแต่ทางพี่เขาติดต่อมาเล่าปัญหาเกี่ยวแฟนหนูเองให้ฟังเหมือนที่เคยได้ยินมาเลยค่ะยกเว้นเขาบอกว่าเขาคบกับแฟนหนูแบบรักกันมากก่อนเขาจะมาคบกับหนูพี่เขาก็เล่าในมุมพี่เขาไปและบอกว่าเขายังไม่จ่ายค่าบัตรพี่นะเราก็ถามว่า มีอะไรบ้างพี่เขาก็แจ้งมาต่างๆเราก็เลยบอกว่าหนูจ่ายได้นะเพราะไอ้ที่รูดมีของหนูด้วยทั้งของทั้งค่าระต่างๆฝากบอกให้เขาติดต่อพี่มาละกันส่วนเรื่องรถอะเอาไปจุบกับหอมกันในรถพี่อะไม่รับคืนนะบาดตาบาดใจต้องซื้อนะพี่ไม่ยอมบอกเขาแล้วก็เมาท์มอย feel สนุกสนุกระวังสายดึกๆแฟนโทรมานี่ก็เล่าให้แฟนฟังแฟนบอกว่าบอกพี่เขาไปแล้วว่าแข่งเสร็จได้เงินค่าเหรียญจะให้กับส่วนรถผมขอคืนเราด้วยความว่ากลัวจะมีปัญหาเลยบอกว่าเงินที่แฟนรีวิวเข้าบริษัทแล้วนะเราจ่ายได้นี้จะได้จบๆเพราะที่ทำมาก็เยอะอยู่แฟนบอกว่าไม่เป็นไรครับเขาตกลงกันแล้วว่าแล้วแต่แฟนจะให้ใช้ต่อเดือนที่เหลือให้แฟนเก็บเผื่อแฟนอยากได้อะไรเดี๋ยวปัญหาตรงนี้เขาขอรับผิดชอบเองอะ ก็ผ่านไปจนแฟนถามว่า ขอเบิกเงินสัก500,000ได้ไหมครับเขาอยากได้รถฉันก็โอเคคงไม่มีปัญหาอะไรแล้วมั้งก็ไปเอามานั่นแหละแล้วก็เนี่ยก็มาเห็นพร้อมทุกคนละเจ้าตรงๆนะเงินแค่เนี้ยพวกเธอทั้งหลายคิดว่าฉันจ่ายไม่ได้หรอ เพื่อไม่ต้องให้มีเรื่องนี้เกิดขึ้นฉันช่วยเพื่อนแต่ละคนมาเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ก็ผู้ชายเขาบอกเขาจะจัดการเองอะถ้าสารแนะเข้าไม่จุนมันจะไม่ดูเสือกหรอนอกจากนี้ยังระบุเพิ่มเติมว่า Morning ค่า everybody คือลืมเรื่องที่แม่คุยกับแฟนและเขาบอกฉันมาแบบตรงกันว่า ตลอดระยะเวลาที่เขามาปรึกษา คือเรื่องข่มขู่คบกันแรกๆก็ไม่ได้ถามละเอียดไรมากก็ฟังไป แล้วก็จะมีเรื่องแบบทุกครั้งที่เขามาหาแฟนพี่เขาก็จะพูดแนวว่าแล้วพี่ละอะไรแบบนี้ หรือ feel แบบพี่รู้จักคนนี้คนนั้นนะถ้าเธอไม่ทำตามฉันจะทำแบบนี้นี้ซึ่งจนตัวหนูเองหงุดหงิดจนต้องถามว่ากลัวอะไรกันคะเนี่ยมันมีภาพหลุดหรืออะไรยังไงหรอหรือทำไรไม่ดีไว้แฟนก็บอกไม่มีคือละกลัวอะไรอะกลัวเสียชื่อเสียงกลัวไม่ได้เป็นนักกีฬาหรอ แฟนก็ตอบว่ากลัวเสียเราไปคือถ้าจะไปนานละจ้านี้ฟังเรื่องนี้มาจนเอียนละแบบมันก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรกับเรานึกออกปะ เพราะเวลาเขามาอยู่กันเราเขาก็ทำหน้าที่ของแฟนที่ดีตลอดอะ แต่ฉันก็ลืมนึกว่าไว้แฟนฉันเด็กมากนี่หว่า คือเจออะไรแบบนี้เขาก็ต้องรับมือยากแหละก็เลยบอกแฟนไปว่าฟังนะคนที่น่ากลัวที่สุดคือเมียแกจ้ะเนี่ยแหละค่ะหลังจากนั้นแฟนเราก็เริ่มไม่ตอบไม่ไปหนีหน้าให้ปู่มาอยู่บ้านเพรากลัวว่า ถ้าพี่เขามาบ้านก็ดีกว่าเจอกันสองต่อ ยังไงก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะหนูกับแฟนก็ยังเหมือนเดิมอะค่ะคือถ้าผู้ชายไม่เลิศหนูเลิกเองอยู่แล้ว แต่อีความวุ่นวายนี้เขาก็ต้องจัดการให้หนูอะไม่ใช่อะไรที่หนูต้องมาแจน ขณะที่ฉลามจัสแฟนของมิกออกมาชี้แจงเรื่องดังกล่าวผ่าน IG ส่วนตัว DYW Just ระบุว่า